สนับสนุนช่องครับพาลิเซรั่มครับ ครบจบทุกปัญหาสิวลดความมันบนผิวบำรุงผิวกระจ่างใสครับฟื้นฟูสภาพผิวครับ สกัดจากธรรมชาติ บ่มีสารที่เป็นอันตรายครับมีอย.สนใจก็สั่งซื้อตามเบอร์โทรข้างล่างครับช่วงนี้มีโปรครับ สองร้อยเก้าสิบ แถมครีมกันแดดราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ จากพาลิเซรั่มครับ
สวัสดีครับช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เมื่อวานนี้บอกอย่าลืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมาเจ็ดสองครับปกติครับให้แปดห้ากับมา แปดห้าห้านะครับมาบ่สุดปานใดครับ มาวิ่งรูด เลขเด่นมื้อนี้ครับ ห้าหกหนึ่ง แปดเจ็ดครับ วิ่งรูดเป็นห้ากับหกครับ ตัวเดียวเป็น ห้าครับ ชุดสองตัวจอครับ ชุดสองตัวจอหรือแนวทางสองตัวจอครับ ห้าหกห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าแปด หกหนึ่งหกเจ็ด หกแปด หกสี่ครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวหรือว่าชุดสามตัวครับ หนึ่งห้าหก ห้าหกแปด หกหนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งห้าห้าครับ ชุดเน้นครับเน้น เน้นหนึ่งห้าหกครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกห้าหกครับ เน้นหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าหกครับ เน้นห้าหกนี่แหละครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใส่เป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามีเลขมักเลขชอบก็ตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ เมื่อวานนี้ก็มามาแบบบ่สุดครับ มาไปอยู่ข้างหน้า แล้วก็มา ตัวบอกครับบ่ได้ บ่ได้บอกเป็นชุดจอครับ อย่าลืมผลิตภัณฑ์พาลีครับ หน้าสวยหน้าใสครับ สั่งสินค้าก็ตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ข้างล่างนี่แหละครับ ครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์มาทักมาทายครับมาสวัสดีกันครับ มื้อนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับ